ท่าน สื่อมวลชนทุกท่าน วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ ได้มางานแถลงข่าววันจัดเกษตรกำแพงแสนครั้งที่ ยี่สิบห้า ซึ่งปีนี้จะจัดในวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ก็อีกหนึ่งเดือนนะครับ ซึ่งงานที่กำแพงแสนเป็นงานใหญ่มากนะครับ ก็จะมีทั้งการออกร้านของประชาชนนะครับ ซึ่งคาดว่าจะมีคนเข้ามาร่วมงานเนี่ยใน สิบ วันเนี่ยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ เนี่ย ประมาณเกือบเกือบหนึ่งล้านคนเป็นอย่างน้อยนะครับ ก็เป็นงานที่ใหญ่มากๆ แล้วก็เกษตรกรนะครับ ผู้ประกอบการก็จะเอาสินค้ามาขายนั่นคือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองในช่วงเดียวกันเราก็จะมีประชุมวิชาการ และมีการนำเสนอผลงานวิชาการมากกว่า สามถึงสี่ร้อย เรื่องทุกปีนะครับ ทั้งในรูปของโปสเตอร์ก็ตามในเรื่องของ การนำเสนอผลงานนะในห้องประชุมก็ตามเนี่ยเป็นงานที่ใหญ่มาก แล้วก็มีนักวิจัยอาจารย์จาก ทั่วสารทิศทั้งประเทศ ทั้งในประเทศและต่างประเทศมาร่วมกันอย่างคึกคักที่ในช่วงในช่วงเวลาดังกล่าว นอกจากนี้ก็จะมีการประกวด นะครับ ประกวดต่างๆนะฮะเราว่าเราให้คณะต่างๆได้ทำกิจกรรม แล้วก็มีการประกวดแข่งขัน ทั้งประกวดการเกษตรก็ก็ตาม หรือประกวดการแข่งขันกีฬา หรือประกวดด้านอื่นๆนะฮะด้านด้านวิศวะนะด้าน ศิลปศาสตร์ก็มีอยู่ในงานนี้นะครับ แล้วก็มีนวัตกรรมเด็ดๆ ซึ่งปีนี้ก็คงจะเน้นเรื่อง บี ซี จี นะครับ ก็มีเน้นเรื่อง บี ซี จี เน้นเรื่องสุขภาพนะครับ ก็มีธีมที่สำคัญสำคัญ ซึ่งอยากจะให้มามาดูเรื่องของนวัตกรรมทางด้าน วัคซีนเป็นต้น หรือแม้แต่ระบบดิจิทัลที่ใช้ แล้วก็การทันสมัยเรื่องเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงวัยนะครับ ดูการหลักสูตรใหม่ๆ ที่จะเปิดรองรับ การที่เราเป็นสังคมผู้สูงวัย แล้วก็ติดตามเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ แล้วแล้วก็แน่นอนที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนความโดดเด่นในเรื่องพันธุ์พันธุ์พืช พันธุ์สัตว์ การ ดูแลเรื่องทั้งวัว ทั้งกระบือ ทั้งไก่ ทั้ง สัตว์อื่นๆ และพืชพันธุ์อื่นๆ ที่กำแพงแสนมีเยอะ ไม่ว่าเป็นข้าวนะครับ มีข้าวสรรพสี ข้าวกินแล้ว มีน้ำตาลต่ำนะครับ มีดัชนีน้ำตาลต่ำ หรือแม้แต่พวกมะเขือเทศ ถั่วฝักยาวมีเยอะเลยนะฮะ ที่กำแพงแสนเนี่ยจะเป็นแหล่งใหญ่ของด้านการเกษตรและการอาหาร ดังนั้น รับรองท่านมาท่านจะได้ความรู้เต็มที่ แล้วก็สามารถที่จะได้แลกเปลี่ยนความรู้กัน และสามารถที่จะเอานวัตกรรมของเราไปใช้ประโยชน์ในเชิงการค้า หรือไปใช้ประโยชน์ในชุมชนต่างๆ ผมคิดว่า กำแพงแสนพร้อมมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกเรามีความภาคภูมิใจในในวิทยาเขตกำแพงแสน ซึ่งเป็นของคนไทยนะครับ แล้วก็เป็นของคนไทยที่เป็นระดับโลก ดังนั้นขอให้ทุกท่านมั่นใจว่ากำแพงแสนจะจะสร้างผลงานแล้วก็นำพาประเทศไทยให้ใช้ศาสตร์แห่งแผ่นดินเพื่อการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนแน่นอนครับ